สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หากฝันว่าได้จับเข็มหรือเห็นเข็มเย็บผ้า ทำนายฝันว่าช่วงนี้ท่านจะเจอกับเรื่องเครียดๆ ต้องรับภาระหลายเรื่องที่จะต้องแก้ไขปัญหา ระวังช่วงนี้วางแผนอะไรบางอย่างเผื่อใจไว้บ้าง เพราะมีโอกาสไม่เป็นไปตามคาดหวังไว้ ช่วงนี้ต้องเหนื่อย แต่ขอให้คุณอดทนให้มาก ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ส่วนคนมีคนรัก ระวังเสียคนรัก ส่วนคนมีครอบครัวก็จะตั้งครรภ์มีบุตร ความรัก คนโสดจะได้รับความสนใจจากเพศตรงข้าม ให้วางตัวดีๆ คุณเป็นคนเก่งที่สามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้ดี ช่วงนี้อารมณ์ของคุณขึ้นขึ้นลงลงบ่อยมาก การเงิน ช่วงนี้คนรอบข้างหวังจะพึ่งพาคุณ คุณจะตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ต้องแบกรับภาระหลายอย่าง ส่วนงานที่ประสานไว้ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ถึงจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดี ช่วงนี้งดเสี่ยงโชคไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังช่องทำนายทายทักCannel ฝากกดติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยนะคะ